พระนางสำหรับแดร็กคูล่า ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะที่แบบเป็นเราสองคน
รู้สึกยังไง
ที่เขาเลือกให้เราเป็นเราสองคน
รู้สึกโชคดีครับ
ค่ะดีใจค่ะที่เขาเลือกเราแล้วก็เห็นอะไรในตัวเราค่ะ
เขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงเป็นเรา
<laughs> ไม่ไม่หรอกค่ะเขาแค่แบบว่าเขาแค่บอกเมล่าว่าเห็นว่าเหมาะกับบทละครนี้มากแล้วก็แบบแล้วก็โอเคค่ะก็ดีใจค่ะที่เราได้
พี่ก็คะ
ครับ
รู้สึกยังไงที่เขาเลือกแล้วเคยถามเขาไหมว่าทำไมถึงเป็นเรา
ไม่ถามครับ
ได้ไหม
แล้วนางเอกอะคะบอกว่ารู้สึกยังไงที่ได้เล่นคู่กับไมล่า
ก็รู้สึกวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยครับได้อยู่ ข้างๆคนสดใสที่ยัง มีทั้งชีวิตอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ ก็ดีใจอะครับดีใจที่เห็นดาวดวงใหม่เริ่มจะขึ้นนะครับแล้วก็ชอบที่เขาเป็นนักร้องอย่างน้อยเราก็คล้ายกันตรงที่ว่าเราก็เป็นมือใหม่แต่เราก็เป็นนักร้อง ด้วยเลยก็ยังไงเราก็มีอะไรให้คุยกันอยู่แล้วแล้วก็เลือกอาชีพเดียวกัน นะมันก็ เห็นความการพัฒนานะครับใน5อาทิตย์ก็น่าจะเยอะที่สุดนะครับ
ไมล่าค่ะสมัยที่พี่ฮิวโก้ดังไมล่า อายุเท่าไหร่คะ
เมล่า18ค่ะ
ตอนที่พี่ฮิวโก้ดัง
อ๋อตอนที่พี่ยูโก้ดังเหรอคะอ๋ออืม
3 ขวบ
นั่นแหละค่ะ <laughs> When you put it that way
เขาน่าจะ 3 ขวบนะครับตอน
ตื่น
ค่ะ
ที่ผม
เต้นไหมคะผมว่า
ก็ตื่นเต้นนะคะคือเมล่าก็รู้พี่ฮิวโก้ก็รู้จักอยู่แล้วค่ะก็ <laughs> ดีใจมากค่ะคือเมล่าก็ พี่ฮิวโก้ก็เหมือนเป็นแบบ mentor ของเมล่าค่ะพี่ฮิวโก้ก็ช่วยเยอะมากแล้วก็ดีใจค่ะที่แบบไม่ได้เป็นคนเดียวที่แบบไม่รู้เรื่องมาแบบแสดงก็ดีใจที่มีแบบพี่นักร้อง <laughs> ที่เราสามารถคุยด้วยได้แล้วก็ค่ะก็ ค่ะเหมือนเป็นเพื่อนนะคะ
ตัดสินใจนานไหมคะรับละครเวทีพี่ฮิวโก้ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ก็มันเขาก็เหมือนท้าทายเราอะครับคือเป็นผู้จัดเป็นคนที่ผมรู้จักมาก่อนในฐานะนักร้องแล้วเขาก็ ท้าเราตอนที่เราตอนแรกเราบอกว่าเราก็ไม่ได้เป็นนักแสดงที่ เก่งหรือมีประสบการณ์อะไรมากมายแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยคนเราถึงจะเป็นนักร้องเป็นอะไรก็ตามก็ควรจะลองอะไรใหม่ๆบ้างเผื่อจะพัฒนา เรื่องราวของตัวเองบ้างในการเติบโตในการขยาย ความเข้าใจกับศิลปะเนี่ยลองศิลปะด้านอื่นๆก็น่าจะเป็นประโยชน์พอเขาท้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเพราะว่าการปฏิเสธก็เท่ากับว่าเราไม่พร้อมแล้วไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆเลยก็จึงต้องเล่นนะครับเลยผมก็ยื่นข้อแม้ผมไปแล้วเขาก็ตกลงทุกอย่างก็ จบ
แล้วพอได้เริ่มซ้อมแล้วรู้สึกว่าเราชอบไหมคะ
ก็ชอบนะครับก็ชอบความซีเรียสของทุกคนนะครับผมชอบ การทำงานที่จริงใจ ผมชอบคนที่เอาตาย
แล้วคิดว่าจะรับละครเวทีอีกไหมหมายถึงว่าชอบการเล่นละครเวที
แล้วแต่เรื่องแล้วแต่บทแล้วแต่ช่วงเวลาครับ
คืออยู่ที่บทมากกว่าแล้วไม่เพราะว่ารู้สึกว่าโอเคกับมันใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเราไม่ใช่ว่าจะรับได้ทุกบท ครับ
แต่สนุกกับการเล่นละครเวที
สนุกกับการเล่นครับมันก็สนุกแต่งานก็คืองานนะครับมันก็จะสนุกตลอดเวลาไม่ได้หรอก
ค่ะสำหรับพี่ฮิวโก้เห็นว่ามี open cast ด้วย
ใช่
อ่า รู้สึกยังไงคะแบบกดดันไหมหรือว่ารู้สึกว่าออกมาแล้วมันจะเป็นคนละ character เลยหรือเปล่า
มันก็คงแตกต่างนะครับแต่ว่ามันเป็นความจำเป็นที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าผมมีงานที่ ค้างมานานแล้วที่ไม่สามารถเบี้ยวได้
แต่มันก็ไม่สร้างความกดดันให้เราใช่ไหม
ไม่เผลอๆมันสร้างความสบายใจมากกว่าด้วยเพราะว่าผมกับนักแสดงที่เราเล่นคู่กันนะเขาชื่อวิลเลียมเราอายุเท่ากันเลยเกิดปีเดียวกันเลย ประวัติชีวิตบางอย่างก็คล้ายๆกันเลยก็กลายเป็นเพื่อนกันก็ได้เพื่อนใหม่คนหนึ่งครับ
เหมือนเป็นแฝดเล็กๆที่มาเจอกันอะไรอย่างนี้
ไม่เล็กครับเขาสูงกว่าผมอีกครับ
ไม่เลยขึ้น
อ่ะค่ะ ไมล่าค่ะระหว่างพระเอกสองคนค่ะต่างกันไหม
ค่ะ
เล่นกับพระเอกสองคนมีความแตกต่างกันไหม
ก็ เออก็นิดนึงนะคะเพราะเขาคนละคนกันค่ะก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงก็แตกต่างกันค่ะก็ นิดนึงค่ะ
ถ้า feel คนมาดูค่ะ คือแบบว่าอยากให้ดูทั้งสองคนเลยไหมอะไรอย่างนี้
ค่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ต้องมาดูทั้งสองคนค่ะ
เพราะจะได้อารมณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
คือแบบเบลล่าว่า ต้องมาดูทั้งสองแบบเลยอะค่ะถึงจะได้ลิ้มรสดูเองก็มาดูค่ะ
ค่ะสองคนเล่นแบ่งกันยังไงอะคะ มีคิวแบ่ง
อ๋อ
ห้าโชว์แรกก็จะเป็นคุณวิลนะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นผม
ฝากละครนี้หน่อยค่ะเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะก็ละครเรื่องนี้นะคะก็เริ่มเล่นวันที่ 12 ถึงวันที่ 6 นะคะเล่น 29 รอบก็ต้องมาดูนะคะ <laughs> ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตค่ะแล้วก็เล่นที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศที่สยามวันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ